อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่ง อย่า เอาจุดเอา
ปังเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ
นี่เด้อปูเด้อได้มาแล้วเด้อปูเด้อ เลขประทัดเด้อปูเด้อ ลูกหลานมาได้มาแล้วนี่นะงวดนี่นะเอาเดี๋ยวคนเบิ่งเอาดีเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ท่านผู้ชมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมเนาะ มาอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อขุนหารเหมือนเดิมนะครับผมนะวันนี้ก็ได้มากับทางช่องพลชาแนลนะครับผมนะแล้วก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ก็อยากมาตาม ให้เกิดความมั่นใจ หลายกว่าเก่าท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เลย
ครับ
น้องอาร์มก็เลยโทรไปชวนผมมาอยากจุดเลขประทัดอยู่ปู่ขุนหาญแล้วก็
แมน แมน
อยากให้ท่านผู้ชมได้ รับชมแล้วก็ มื้อนี้ เลขหางประทัด อันนี้เป็นตัวเก่าเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็อยากจุดใหม่น้องอาร์มมาลองจุดอีกเบิ่ง
เป็นตัวเก่า เพราะว่า
หาปู่เพิ่นให้นะ
แมนอันนี้เดี๋ยวเขาจะมาจุดเพราะว่ามื้อนี้ก็มากับบ่าวไส้ กับมานำนี่กำลังทำความสะอาดนะครับ
วันนี้เพิ่นว่างพอดีส่วนมากเพิ่นก็สิไปรับจ้าง ต่อเติมเหมาก่อสร้างเพิ่นนะเพราะว่ายามแลงเพิ่นบ่ค่อยได้ไปไสหรอกครับเพิ่นจะ
เหตุงาน แมน แมนครับ
พักผ่อนเพิ่นเมื่อย
แมนแต่ว่าส่วนมากกับมาได้ย่ำขึ้นนี่
ย่านครับย่าน
<laughs> ย่าน
ก็ย่านแน่
ย่านเอาดี
ซึ่งเมื่อยนั่งมือกับเมื่อย
แม่น
ก็ไง
นั่งมือกับย่าน
ทั้งเที่ยไปไต่กบเห็นกบตัวใหญ่ก็ตื่นกบมันนี่แล่นหนีกบก็มี
แมน ไอ ช่วงนี้ไปไต่กบนี่ได้ดีวะ
สวัสดีครับ โอ้
คือบอกว่าเอามาฝาก FC เนี่ย
โอ้หลับฝันดียังครับเลยครับ
เห็นปะ
ฝันไปเลยคุบกบกับฟองกัน
ห่วยวะ
โอ้ยตั้งย่านกบดิ
ส่วนมากกลางคืนกับบ่ค่อยมาหรอกคนน่ะ
โอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่น
เมื่อยเฮ็ดงาน
โอ้บอกเรื่องไอ้
เฮ็ดงานบัด
กับเมื่อยล่ะ
แม่น
เว้าเรื่องพากัน ผมไอ้ล่องไปหากบทีนึงนะผู้ชมไอ้มันเป็นกันแท้กี่ดินทรายเนาะ ผมก็เอาเสียมไปขุดแหม ขุดไปขุดไปขุดไปตกโผงบัวมันนึงแหม มันนี่ เอาเสียมแหมแค่ขี้ดินออกไล่อำไห้พากันแล่นหนีแหม
งู
แล่นหนีว่าเป็นงู
ตกตรงอีหยัง
มันนี่เลยย่องมาไหมย่องมาไหมย่องมาไหมค่อยๆเด้ค่อยๆซองมึงกบมันเข่าง่ายโอ้ยกบเถ่าตัวไงครับ
เห็นปะ
กบแบบว่ากำหักขาอะไรทั้งสั่นทั้งหยังทั้งดีใจเลยได้ยุ้มแอวมันไว้
แม่นทางกล่องเขา
ได้กอดแอวไว้
ที่นี่ มาที่นี่ท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ถวายหัวหมู หัวหมูเห็นเลขเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวให้มาเบิ่งกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับปู่ขุนหารปู่เด้อลูกหลานเอาหัวหมูมาถวายปู่เด้อปู่เด้องวดนี้ลูกหลานขอโชคลาภจังๆปังๆเด้อปู่เด้องวดนี้ลูกหลานเอาประทัดมาจุดเด้อปู่เด้อมากับบ่าวไส้มากัน4คนเด้อปู่เด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับ
มากับพ่อท่องรอกับ
มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ ช่วงโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมมื้อนี้น้องอาร์มเนี่ยโทรหาผม
นี่ครับ ผลไม้นะครับจัดเรียบร้อยนะครับ
ตั้งตอนคืนแหละครับก็เลยนัดกันว่า
ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านเด้อนะครับ
น้องอาร์มเพิ่นจุดเลขประทัดแล้วก็นำหัวหมูมาเซ่นไหว้ปู่ขุนหาญครับมื้อนี้มากัน 3-4 คนทั้งบ่าวไทย
ที่ได้ร่วมทำบุญโอนตรงโอนตังมาให้ ซื้อ ของไหว้ของอะไรทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะครับ ผมนะเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ทุกท่านได้มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ผมนะ
นี่ครับมื้อนี้น้องอาร์มเพิ่นก็ตื่นเช้าแน่ครับเพิ่นก็ได้ไปซื้อหัวหมูผลไม้ ผลไม้หลายๆอย่างครับ เพื่อมาเซ่นไหว้ปู่ขุนหาญเฮาแล้วก็พร้อมกันนั้นก็ได้มาขอโชคลาภนำครับมีการจุดประทัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม 1,000 นัดแล้วน้องอาร์ม
จุดประทัด 1,000 นัด
น้องอาร์มพอดี
สวัสดีครับผมนักวัน
เดี๋ยวมื้อนี้หลังจากเลี้ยงหัวหมูเซ่นไหว้ปู่ขุนหาญแล้วเฮาก็
ครับ
มาลุ้นกันครับท่านผู้ชมเลขหางประทัดครับของงวดวันที่16 สิงหาโอ้ย 16 เมษายน
นี่ละตอนรับสงกรานต์เลยนี่16 แมน
65 ตอนรับสงกรานต์
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวกราบไหว้บอกปู่กันนะครับ
แม่
จุดธูปจุดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาจุดประทัดกันนะครับ แต่ว่าที่จุดประทัดนี่คือปัญหาเด้อ
งัว
งัวหมดแล้วท่านผู้ชมเลย
อย่างงัวมันตื่น
งัวสิบ่ตื่นหมดงัว
เพราะว่างัวมันสิตื่นหมดแล้วเนาะ
งัวเอ้ยขออนุญาตจุดประทัดเด้อเพราะว่าโทรบอกผู้ใหญ่บ้านเพิ่นแล้วผู้ใหญ่บ้านว่ามาโลดปฏิ <laughs> นะครับผมท่านผู้ชมเนาะผมก็โทรบอกผู้ใหญ่บ้านที่เพื่อนอยู่แถวนี้แล้วนะครับผมนะเพื่อนผมโทรไว้เรียบร้อยแล้วว่า
ผูกงัวไว้ ก็เป็นหยังเราต้องอามไอ้ประทัดกับจุด
มันกระดังบ่แห้งหรอปะแดะปะแดะปะแดะ
กระดัง ว่าน่าจะโดนถึง5 นาทีแล้วครับ
<laughs> แม่นอยู่ครับผม
งัวก็สิทำใจได้อยู่ดอก
งัวที่ตอบล้างดีเด้
งัวกำลังตกใจ
วางไหน
เออ
<laughs> นี่เฮ้ยเดี๋ยวลืมถามว่าเป็นหยังบักเป็นหยังบ่าวใช่นี่มื้อวานนี่เขาคือบ่ไปหับแกฮะเอาไปถามแม่เหี่ยวว่าแม่เหี่ยวไอ้ลูกเจ้านี่เพิ่งไอ้เจ้าไปหับลูกเจ้าตอนไหนนี่ก็เลยวางสิแม่เหี่ยวว่าไปหับวางตอนแรงๆปะติเจ้าคือบ่ส้นข่อยไปหับนำไปหับอยู่หม้องไหนล่ะเพิ่นว่าทรงผมบ่าวไส้นี่มัน
แบบ
เพราะว่าแปลกใจอยู่มันว่ามึงออกมาเมื่อเหิงถามมัน
คือ
โอ้โห
ออกมาตอนไหน
เฮ้ยออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
โอ้เปลี่ยนหลังคาใหม่ดีครับบ่แม่นดอก
ว่า นึกว่าไปออกมาจากตรงไหน <laughs> ว่าแม่นหรอกคือว่าอันนี้ท่านผู้ชมอันนี้คือเราพูดเล่นกันเพราะว่าเพื่อนไปเปลี่ยนหลังคาทรงผมเพื่อนใหม่แล้วหันหน้ามาดูดิคือมันเหมือน เหมือนเนี่ยนะคน
เหมือน
เหมือนคนคุก
เหมือนเพิ่งออกมาจากข้างในเนี่ย
เหมือนไปเที่ยวมา
เป็นวะ ตาโอเคครับท่านผู้ชมนะครับ
อากาศมันร้อนเนาะก็ตัดผมสั้นแน่ล่ะ
แมนเพราะว่า เบาใช่บอกอยู่ว่าโอ้ยมันห่อนหลายจำจะไปตัดผมก่อนแกวางซี
ผมก็อยากตัดสั้นๆเหมือนกัน
ที่แรกอำคิดว่าแกสิตัดผมแบบคือธรรมดาไปตัดผมทรงนิ้วที่นี่
ก็ดีเด้
อันนี้ สร้างหมดมันตัดให้
หมดตัดให้ปะ
โอ้ย
ไปบอก
ทรงเลยเฮียน
อันนี้ไม่ได้บอกทรงครับเอาแบบว่า
อันนี้นี่
เอาแบบนอนสบาย
ฮะ ถ่ายยางพาตำรวจวางไหนนี่
โอ้ไม่ต้องตรวจเลยไม่ต้องตรวจ เพิ่งออกมา
ออกมา อ่ะบอกด้วยหัวมัวกันไปท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผมขอกราบไหว้ก่อนนะครับผมนะกับปู่ขุนหารครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาแล้วนะครับผมนะ
ขอบคุณหลายๆบ่าวใช่ บ่าวใช่เราจัดถูกให้ดีดีครับครบเลย
มาขอโชคขอลาภกัน ของงวดวันที่
16 เมษายน 65ครับ
แทนครับผม
โค้งสุดท้ายดีครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายแล้ว
อันนี้เนี่ยมาจุดเลขประทัดคือ โค้งสุดท้ายของปู่ขุนหารแล้วนะครับ งวดนี้นะควร แต่ว่าเห็นเลขดิ ข้างหมู เห็นปะ
เกิดเลย
มึงเกินเลยนะควร อีเด้ มึงเกินเลยพ่อจุดเลยใช่ไหมโอเค
มื่อนี้ก็ อากาศช่วงนี้ช่วงเช้าเนี่ยก็บ่ค่อยร้อนปานใดเนาะมีลมแน่ครับท่านผู้ชมมีลมแน่อยู่จังหน่อยก็อากาศเย็นดีอยู่
เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชม คือจะขอตามที่เราถวาย เลขธูปเลขเซียมซี แล้วก็เลขประทัดเล็กน้อยตามฝาตรงนี้ นะครับเดี๋ยวมาขอเพิ่นมาขอปู่นะครับว่าปู่จะให้แบบไหนยังไงกันนะครับแต่ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะทุกคนนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะ เอามาขอให้กันเห็น มือนะเขามาขอปู่ขุนหารปะ
แม่
ถ้าบักไส้มากนี่หลอน
วาย
ถ้าบักไส้มาก
แต่สำนีกับ
มือนั้นไม่ไปงานเมื่อยบ่ได้มา
มือในดูเสื้อมึงเป็นนะ
เมื่อย
วันนั้นน่ะท่านผู้ชมที่มาหาปู่ขุนหารครั้งแรกอ่ะ คือผมชวนบ่าวชัยมาเด้ เพิ่นบอกว่า ใช่ คือจังเพิ่นรู้ว่าขืนว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นเฮ็ดงานไหม
เดี๋ยวเสาปูนครับหนักเลย
คือจังเพิ่นเมื่อยครับผมเพิ่นรู้ว่าขืนผมเลยเอา ไปโหลดมาที่ก็แต่ครั้งไหนเคยชวนไปกลางคืนจะไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่ในเรื่องกลางคืนเนี่ยนะครับแต่ถ้ากลางวันโอเคนี่มา เนี่ยกลางวันนี่เขาชอบมานะครับ เอาไว้เริ่มที่นี่ ท่านผู้ชม บอกกล่าวปู่ไปพร้อมๆกันนะครับกับปู่ขุนหารโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ อ่ะ ปู่ขุนหาญนะปู่เด้อ พ่อบอกเขา
ผู้ขุนหาญ ผู้เพิ่น ตาทิพย์มองเห็นเหาะเหินเดินอากาศได้มือนี้ผม เว้าทันสมัยจักหน่อย ผมนายทองจันทร์ดวงลอ
ต้องรอดวงจันทร์
ผ้าลูกผ้าหลานผ้านุ่มอามคนเดิมนุ่มอำพลบ่าวชัย ผ้า FC หลายแสนคนมากขอคารวะ ขอโชคขอลาภจากปู่ขุนหาญผู้มีอิทธิฤทธิ์ ชื่อเสียง ก้อง มือนี้ ผ้า FC หรือว่าผ้านุ่มอามมาขอโชคขอลาภให้หมู่ ท่านผู้ชม
ครับ
กะ ขอตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง มีหัวหมูมีผลหลากลากไม้หมูเห็ดเป็ดไก่ทุกอย่างกินอิ่ม หนำสำราญเด้อปู่เด้อ ฉะนั้น ลูกหลานขอคารวะ ถวายสิ่งที่เตรียมมาให้ ขอให้ปู่ได้รับรู้ สาธุ
ดังๆปังๆเด้อปู่เด้
ครับ
อ
ลูกหลานได้มีโชคมีลาภนำ
งวดนี้ สามตัวตรงๆให้เพิ่นได้ฮือฮาให้เพิ่นได้ ให้ชื่อเสียงปู่โด่งดังไปกระจายกันทุกคนโลด FC ตัวนี้เพิ่นเบิ่งปู่อยู่ตอนนี้นี่ เด้อปู่เด้อ
หัวลูก เอาหาเล่าตัวใดก็ได้เนาะ
มา ผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมากราบไหว้ ขอปู่แล้ว เดี๋ยว ขอประทัดมานี่ มา วันนี้มีเลขประทัด นะครับ ซึ่งได้ซื้อเลขประทัดมาแล้ว ประทัดตรงนี้ อยู่ต่อหน้าปู่ ผมกับพ่อหัวเป็นเลขหางประทัดเลขอีหยัง
อืม
แถมซ่องเสื่องก็ยังไม่ได้แกะ ท่านผู้ชมบอกกล่าวปู่ได้เลยเนี่ยต่อหน้าปู่ ให้ได้สมหวังดังปรารถนา กันทุกๆคน ของงวดนี้ บ่แน่ ปู่อาจจะให้ประทัดนี้ก็ได้
อิหยังก็เกิดขึ้นได้บ่แน่
กับบ่แน่ อีหยังก็เกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะ
ไม่รู้อย่าลบเชื่อ
แต่ว่าเลขหางประทัดนี่ของปู่ขุนหาญนี่ทิ้งบ่ได้อีหลี
ก็ นะครับ
เพิ่นให้เข้าอีหลี
ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อทองหล่อเขย่าเซียมซีนะครับกับปู่ขุนหาญนะครับผมไปพ่อเขย่าเลยเดี๋ยวจะได้จุดเด็กประทัดให้แล้วก็ให้ปู่เพิ่นได้ กินหัวหมูกินหยัง ให้เพิ่นเสวยเพิ่นเนาะวันนะ
ปู่เอ้ย ขอเลขเลยเด้อบัดนี้ขอให้เลขเซียมซีเด้อขอให้จัดมานะ รางวัลที่หนึ่งปังๆเลยเด้อปู่
เอาขอ สาธุเด้อปู่เด้อ ตั้งใจมาขอให้ดีนะครับท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมไม่ดีครับ โอ้พ่อขึ้นเดินไปไกลแท้
มา หมายแรกครับผม
ไม่แรกครับท่านผู้ชม
ใช่ไหมไม่ใช่
หมายเลข5ครับหมายแรก
หมายเลข5ครับ
หมายเลข5ครับหมายแรกครับ หมายเลข5ครับ
หมายเลข5ครับผม
เอาต่อ
หมายเลข6
หมายเลข 6ครับท่านผู้ชมหมายเลข 6 ครับ
หมายเลข 6 6 กับ 9ตัวเดียวกัน
หมายเลข6ครับ
หมายเลข 6 5 6 5 9
56 56 59
ก็ตรงนี้นิดนึงนี้ จะบอกมี3มาแล้ว
กำลังสีว่าพอดี
เอา 3เลย จบไปเลย
ได้5กับ6กับท่านผู้ชมได้5กับ6แล้วครับ โอ้ออกยากครับพ่อ
โอ้
หมายที่3ครับ
หมายเลข
หมายเลข 1 ครับ
หมายเลข1 ครับผม1 1
หมายเลข1ครับ561
5 6 1 5 9 1
591 561ครับท่านผู้ชม
โอเค มา
สาธุ
นี่ที่สบายปูอ่ะ01กับ33
1001นี่มาตลอดเนาะ01กับ 33ครับท่านผู้ชม
กับ 33 ถ้าเป็นของหมดที่แล้วเนี่ยเขาหมด
โอ้
ได้มาหมายเลข29กับ82
29กับ82
29
298เลขทูบอยู่ปูกุไทยอ่ะ
ตรง29กับ 82โอเค
ตรงเลย
ไป
ไป
ล่าเพิ่น
อีล่าจะไหนล่ะ
ว่า
เอา
โอ้
มีประทัดดิ
เลขประทัด
โอ้ยโอ้ยเอาแล้วก็
มา เดี๋
ให้เพิ่นกินก่อน
ลืม
ยวใช้เลขถูกมาจากก่อนตอนเลขถูกเข้าเที่ยวมาจุดมา คือมันอาจจะพวกเขามีเลขแล้ว นะครับผู้ชมเดี๋ยวเขาจะเบิ่งเลขถูกไหมเพราะเลขถูกเก่า
แม่นเลขถูกไหม
มันแตกแล้ว
ก็เป็นอยู่คลิป ที่แล้วเนาะ
แม่น
มา เดี๋ยวไปจุดเลขประทัดพร้อมกัน
ไปรุ่นกันนะ
โอ้ท่านผู้ชมเลย
โอเค มานะครับผมไป
เนี่ยจะได้มีโชคมีลาภน้ำกัน
เลยครับผม
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับท่านผู้ชม
ไปดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวให้บ่าวชัยนะครับผมนะ
เราใช้เป็น มัด
เฮ้ยใช่อะไรแชมเปี้ยนนี่ข้างหลังเนี่ย
โอ้
อ๋อ2556อ๋อแชมเปี้ยนห้อยประทัดเหรอ
ครับ
เอ้ย นายตัดทรงผมคือนะ
โอ้ มาตอนเย็น
เออ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไฟแช็กอยู่ไหนไฟแช็กอะ เราต้องห้อยอย่างนี้
อ๋อไม่เป็น ไม่เคยห้อยเนาะ อ๋อ
ไปนะ
ถ้าน้อยขอจุดได้ไหม
ไอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไอ้ยอย่า จุดไปจุดไป
ยัง
เอาจุดเอา
โอ้
อะไรอะไร
โอ้ย
มาแล้ว ปังเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผมไปแล้วครับผม
ง่วงไปแล้วดูลึกตื่นเลย
มาครับผม มาครับ
ไปมาลุ้นเลขหางประทัดกันท่านผู้ชม
ชึบ
ได้แล้วครับ
มาแล้วมากัน
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน
ไปดูกัน ได้แล้วนะ ตกใจหมดเฮ้ย
น่าฉีกเลย
เอาเปิด
เปิดสารบ่
เปิดแล้ว
โอ้เอ้ย
โอ้ได้ไหมล่ะท่านผู้ชม ดีใจขึ้นเก่าแล้วครับเนี่ย
นี่เด้อนักวันจับเอาไว้นี่ นี่เด้อปูเด้อได้มาแล้วเด้อปูเด้อ
แทง
เลขประทัดเด้อปูเด้อ ลูกหลานมาได้มาแล้วนี่นะงวดนี่ล่ะเอานักวันเบิ่งเอาดีเด้อ ปูเป็นไห้ตัวไหน
เดี๋ยวตัวใดเนาะท่านผู้ชมเบิ่งไปน้ำกันครับเนี่ย
เอาให้ปูเบิ่งก่อนให้ปูเบิ่งก่อน
เอาให้ปูเบิ่งก่อน
โอ้เห็นแล้วปู
ให้ปูเบิ่งก่อนอ้าวโอเค ปึ๊บ
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาหนักคนมันตรง
ว้าย
หนักคนคืองามเลย
โอ
โอ้้
เลขอีหยังงามเลยท่านผู้ชมเอ
ให้นักค้นเอา
ย เป็นบุญตาที่ได้เห็นครับกับปูขุนหาญครับ
เห็นปะ
ต่อหนาปูเลยครับนี่
สวยสวย
เห็นไหมท่านผู้ชม
โอ้ 415กับ78ครับท่านผู้ชม ว่าก็ว่าแต่ท่านผู้ชมเลข78นี่บ่ได้ยินมาโดนเลยเนาะ ว่าแม่นปูสิให้งวดนี้ติท่านน้องอาม
เดี๋ยวเอาลงกันนะปวดแขนเดียวทีนี้คอย
อ่ะลงกับพื้นนี่ครับ นี่ชัดๆเลยท่านผู้ชมมัน
415กับ78ท่านผู้ชม เบิ่งหันงวดตื่นในเดียวหัน
บ่ตื่นแน่แล้วเสียกตึงเลย เสียกนี่ถ้าเสียกตึงยึดเลย
อ๋อครับงวดนี้ครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา
ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม
ห้อยมัน ฮะ
ฮะ
มันหายอีหลีตัว
ลมมาเลยเนาะ
อุ้ยแม่น
มาคนลุกเลย
เราควร ลมมาเลย
คนลุกว่าเลย
พอจะเปิดเลขหางประทัดท่านผู้ชมร่มเย็นซวยซวยมาเลย
อยู่ดี 415กับ78ปู่ให้มาแล้วครับผม
415กับ78ท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ยสุดยอดเลยบอกที่นี่
น้องอาม
ละ
ชัดๆมั้ง
แล้ว ตรงๆนะปูเด้อเพิ่นไดิมีโชคมีลาภหมดหนี้หมดสินกันนะปูเด้อ
เฮงๆรวยๆรวยทรัพย์เนาะคือเพิ่นเขียนไว้นะท่านผู้ชมเอ้ย
มาท่านผู้ชมโอเคครับผม
เอ้า
เดี๋ยวผมที่ได้เอาไปหอยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
หอยใส่กันกับตัวเก่าแล้วเนาะ
เอา บอกกันกับปู่ขุนหาญนะท่านผู้ชมเด้อบอกกล่าวเพิ่นว่ายังสี่ยังสี่ยังสี่ที่ ลูกหลานได้โชคไหมนี่เด้อปู่เอ้ย
นั่นแหละครับผม
เด้อปู่เด้ออยู่ในมือลูกหลานนี่เด้อ
เปิดในเบื้องต้นหน้าปู่ขุนหาญเลยครับเนี่ย
ต้องแนมหนาอยู่
มันว่า คุณมันเหลียวบ่เฮามันเหลียวบ่
แมนหมดเลย
โอเคไปท่านผู้ชม
มันบอกได้ยัง
ไป
มาเดี๋ยวขอไปใช่มาหอยใช่ เอามาหอย
นี่นะครับเดี๋ยวให้เบาใช่ให้ครับ เบาใช่เพิ่นหอย
ทรงผมเหมือนนั่นเราอะ
ก็มา เมื่อคืน
<laughs> ผมก็ได้แซวแต่เพื่อนอย่างนี้ละ
เกิดมาตัวหน่อยก็เลยต้องใส่ เนี่ยเสริม
สำหรับเบาใช่นี่ เรื่องความรอนี่อาจจะย่อมแพ้ครับ แต่ถ้าบอกว่ารักแท้ในเบาใช่นี่เต็มร้อยครับท่านผู้ชม
เอา เขาเห็นเขาเจ้า ไล่มาเลย
ว่า
เขาจะว่าเบาใช่ไม่เมียไป
อ๋อบ่มีเมียแต่ว่า
แม่น่าก็บ่ได้ถามอีกเที่ย
ก็มีแต่น้องเด้น้องสองคน
เอาไงน้องคือลูกกันวะ
แม่นครับ
คือท่านผู้ชมเบาใช่เพิ่นมีลูกสองคนแต่ว่าเมียบ่มีไหมท่านผู้ชม
เฮ้ย
เอาแล้วลูกได้มาจังไดคั่น
อะ
ลูกก็
ไปหาหลักของเขาบ่ไง
ลูกน่ะ โอ้ผมรักเอาในโรงพยาบาล
<laughs>
อ๋อ
โอเคครับท่านผู้ชมเห็นแล้วครับผมนะครับ
41
อันนี้คือเลขประทัดอันเก่านะท่านผู้ชมนะ
เด็กงาม
เลขประทัดอันเก่านะครับ
ไม่
ยังแนมหนาวตอนเช้าอยู่
เลขประทัดอันเก่า นะครับแล้วอันนี้เลขประทัดอันใหม่นะครับผมนะท่านผู้ชมนะ ของงวดนี้นะครับ
นี่เลขตัวใหม่เนาะ
หนึ่งหาหนึ่งหามาแล้ว
เมียนโอ้สุดยอดท่านผู้ชมเลยไป
หนึ่งหามาแล้ว
สุดยอดนะกวน เพิ่นหายแล้วเพิ่นหายแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
อันนี้เป็นเลขตัวใหม่เลยครับท่านผู้ชมจุดกันมื้อนี้ครับนี่ ของเสาร์วันที่มื้อนี้วันที่อะไรก่อนครับเปาใช่
วันนี้วันที่ 11
มื้อนี้วันที่อะไรพ่อ
วันนี้วันที่
วัน
วันที่ 11 เมษายนปี65ครับมื้อนี้โค้งสุดท้ายครับ
11นะครับผมนะ
เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเลขประทัดอันเก่าครับคุณ
ไปท่านผู้ชม เอา โอเคนี่นะครับแล้วก็ปรากฏว่าอาร์มหนุ่มอาร์มทะเบียนรถหนุ่มอาร์มคืออะไรอ่ะ
อันนี้เลขประทัดที่จุดไว้เลย ตัวใหม่จะออกตามหลัง
นี่ครับผม คือทะเบียนรถ
สำหรับตัวนี้ชุดล่าสุดครับ
ที่ ขนหัวหมูมานะครับผมนะ ไปโอเคครับ เอาตามนะครับผมเดี๋ยวจะได้ไปกราบลาบอกปู่ขุนหาญนะครับผมนะโอเคครับ มาครับมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเลขธูปเอาเบิ้งเลขธูปปฏิเดี๋ยวไอ้เขาก็ลืมไปว่าจีกราบลาปู่เบิ้งเลขธูปก่อนแล้วก็มาเบิ้งเลขหัวหมูนะกวน
เออแม่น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 
ที่บอกว่าหัวหมูเห็นไหมนี่
ท่านผู้ชมเดี๋ยวลืมไปครับมาหันว่าสิลาปูแต่ว่าลืมเบิ่งเลขถูกกับเลขหัวหมูน้องเห็นน้องอามเพิ่นเกินไว้อยู่ เลขหัวหมู ตรงไหนก็น้องอาม
นี่แล้วหาเบิ้งแล้วนะกวน นี่แล้ว แต่ว่าเห็นเป็นเบิ่งอันนี้เห็นเป็นไข่6เด้ แล้วก็4ถ้าว่า4ก็9 6 9หรือ6 4ต้องขอโทษขออภัยนะครับแสงอาจจะนี่หน่อยนะ เดี๋ยวผมจะลดแสงให้นิดนึง เดี๋ยวถ้าดวงไผดวงมัน ตาไผตามันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
นี่หัวหมูนี่ท่านผู้ชมเด้อ
มองทีบ่
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมบ่ว่าเป็นเลขตัวใด มีแค่นี้แหละครับ
มีแค่นี้นะพ่อ
เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปท่านผู้ชมเลขธูป
เลขธูปเลขตัวไหน
นี่ครับหมายเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ได้เป็น677ครับท่านผู้ชม 677แมนเลขธูปปู่ขุนหาญมื้อนี้677ครับ
677ป่ะ
อ่ะ
ตรงนี้677
เดี๋ยวมากราบ ลาปู่กันครับท่านผู้ชม
677 977ครับ โอเคครับผมอ่ะ
โอเค
ครับเอาเบาไส้เลย
เนี่ย
เอาเบาไส้เลยโอเค
ยกมือข้างเลยครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับเอาแค่นี้นะครับผมนะครับกับปู่ขุนหาญนะครับคือที่มาครั้งเนี้ย โค้งสุดท้ายของปู่ขุนหาญแล้วทั้งเลขประทัดทั้งเลขธูปทั้งเลขหัวหมู
ก็ถือว่ามาขอ
นะครับตามเลขต่างๆที่เขาเห็นกันที่เขาเอาของเป็นมาถวายประมาณนี้นะครับเบื้องหันนี่ มีความรู้สึกว่า จุดเลขประทัดแล้วนี่ หลังจากเบื้องมาล่มมาเลยมันว่าใช่
ร่มเย็น
ว่าใช่ว่าล่มมา
เหมือนปู่เรารับรู้แล้วครับ
ครับผม
ว่า FC หรือทางช่องมาขอนี่ ปู่เราอยากจะให้โชคประมาณงวดนี้เนาะ
ครับผม
เย็นจังไงดอกเนาะ
แม่น แม่นครับ
เหมือนปู่เราถาเบิ่งอยู่ หรือเราอาจจะสงสารหมู่เฮาก็ได้ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
มาแต่ไกลเนาะ
มาแต่ไกลอยู่
นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่า ผมว่าเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่โกรธให้ผมนะช่วงนึงเนี่ย นู่นเนี่ยน้ำอยู่ <laughs> ง่วง
ง่วงครับง่วง
เนี่ยหนาคอยยิ่งไม่ได้เศร้าอยู่
ยืนแนมอยู่อ้อมข้างอยู่ครับ
ขอโทษด้วยเพื่อนเนอะ <laughs> บอกเพื่อนเลยหลังจากจบฟังเราไปบอกเพื่อนก็ขอโทษด้วยว่าทีนี้
มันได้คุยแล้ว
มันก็เตือนแน่อยู่ครับเสียงประทัด
เอาแค่นี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ได้มาทำให้ท่านผู้ชมแล้วว่าที่เรียกว่า จะมาจุดกลางคืนมันจุดไม่ได้เพราะกลางคืนมันเป็นยามวิกาล
แม่น
จุดไม่ได้นะครับมันดูไม่ดีเพราะว่าคนกำลังนอนอะไรกันอยู่
เดี๋ยว แม่นผู้ผ่านไปผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็สิ ตกใจตื่นเนาะบ่ฮู้ว่าเสียงประทัดหรือเสียงปืนนี่หยังก็สิคิดไปหลายหลายๆอย่างครับท่านผู้ชม
<laughs> แม่นครับ ครับผม แม่นครับผม เอาแค่นี้ครับท่านผู้ชมนะก็ได้อยู่
ครับ
กับปู่ขุนหาญโค้งสุดท้ายให้แล้วนะครับผมมาตามต่อให้แล้วนะครับเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันว่าผมกับทางช่องพลหรือทางพ่อทองหล่อเนี่ยจะไปที่ไหนแห่งไหนแต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยผมจะชวนบ่าวชัยไปอยู่นะครับแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยบางทีก็ไม่อยากรบกวนแก
ครับ ครับ
ทำงานมาเหนื่อยๆบางทีก็แกก็รับจ้างแล้วทำนู่นทำนี่นะครับก็เหนื่อยๆ
เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกสองคนเบาใจ
แม่นครับผมแต่ว่าผมอยากหาเมียมาเลี้ยงด้วยของเขา
ครับ
เราต้องเป็นใส่หัวเอ้ย
เดี๋ยวมือใดมือสิพาไปขอสารไหม
ว่าโอเค
อยู่ไสพ่อ
ก็มุ่งซื้อพีนเนี่ย
โอ้
อ๋อ
โอ้
ตรงผีซื้อมุ้งเดี๋ยวที่ผมเคยลงคลิปเกินๆไว้ตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่พ่อใหญ่พรตั้งแต่กับพ่อใหญ่นิดที่ลงคลิปเกินๆไว้อะแต่ว่าผมยังไม่ไปดูสถานที่จริงแต่ว่าพ่อทองหล่อก็ไปดูมาแล้วแหละแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงยังไงเดี๋ยวค่อยไปติดตามแล้วกันถ้ามีคลิปให้ดูนะก็จะเป็นประมาณให้ดูแล้วกัน
อืม ครับ
เนาะ
ครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเอาแค่นี้แหละครับผมนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องอาร์ม Channel และบ่าวชัยและพ่อทองหล่อนะครับ กับปู่ขุนหาญด้วยที่เห็นกันอยู่ข้างหลังนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งยอดไลค์ใครกดไลค์ถือว่ากดถูกใจปู่
ครับ แม่
ใครกดแชร์ ก็โอ้ยกราบขอบพระคุณเด้อทุกๆท่านเด้อที่กดแชร์กดไลค์คอย ขอคนละหนึ่งยอดไลค์นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป
ครับ
นั่นนะควรนะ
แม่น
โอเคนะครับ
คลิปนี้ก็มีสำเนียงน้องอามเนาะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้ท่านผู้ชม
ไม่มีครับผม ครับผม
แต่ว่าอย่างนี้ผู้กดไลค์หรอก
ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขหลายๆกับเทศกาลสงกรานต์นี่ก็ญาติพี่น้องมาหาก็กินม่วนกันไปเนาะพบปะกันก็ถือว่า
ปู่ยังไม่กดไลค์หรอก ครับ แมน
เป็นเทศกาลที่ มีความสุขที่สุดแหละครับที่มีโอกาสได้มาร่วมกันของปีนี้เนาะ
แต่ว่าถ้าเหงา ถ้าโอ้ยเศรษฐการเขาไม่ได้ยุ่ใส่เขาก็ยุ่เงี้ยน เบิ่งคลิปนุ่มหามก็ต้องสองคนนี่
ครับ
สนุกแน่นอนครับผมนะครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อฝากกันครับผม
โชคดีครับเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ
โชคดีทุกๆท่านเด้อครับโชคดีครับ